ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ จะออกรถคันนี้ว่าแบบต้องดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์ผ่อนกี่งวดนะ มีคนถามมาในคอมเมนต์ผมเลยมาทำให้นะ ก็คันนี้ดาวน์มา สี่หมื่นแปดพัน บาท
Okay.
ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ จะผ่อนตกงวดละ หกพันหกร้อยสาม บาทถ้วน นะครับผม ระยะเวลาในการผ่อนนี่จะอยู่ประมาณ สี่ ปีนะ แต่ถ้าเลือกเป็น ห้า ปีอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่งวดละ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ
Okay.
ตอนแรกผมก็จะเอา ห้า ปีแหละ แต่ทีนี้คือเรื่องมันไม่ผ่าน เขาขอเป็น สี่ ปี ผมก็เลยต้อง ย่น ย่นระยะเวลามาเหลือ สี่ ปีนะ ไม่งั้นไฟแนนซ์เขาไม่อนุมัติ ก็ ย่นจนอนุมัติออกได้นะ การดาวน์เนี่ยเราสามารถดาวน์ได้ยัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะของราคารถ นะครับผม ก็ ส่วน ค่า บำรุงรักษาอย่างเงี้ย แบบเช็คระยะอย่างเงี้ย ผมตอบไม่ได้หมดนะว่า สามพัน เช็คเท่าไหร่ หกพัน หมื่นสอง เช็คกี่บาทนะ แต่ว่าจากประสบการณ์พันโลแรกที่ผมไปเช็คนะ ผมเสียไป พัน พันกว่าบาทนะครับผม
Okay.
เป็นเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง สาม ขวด สามลิตรนั่นแหละ เออ ก็แล้วก็มีค่าแรงช่างค่าประกัน
น้ำมันเครื่องของอะไร
น้ำมันเครื่องของ Honda นะครับผม เป็นของศูนย์เลย เปลี่ยนของศูนย์เลย เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม ก็ ค่า service พันโลแรกก็ประมาณนั้นนะ มันจะมี rate ราคาตั้งแต่พัน พันกว่าบาทจนถึง สองพัน กว่านะครับผม แล้วแต่เกรดน้ำมันเครื่องที่เราจะใช้นะ ส่วนใหญ่ราคามันต่ำเพราะว่าเกรดน้ำมันเครื่องนี่แหละ
Okay.
แล้วก็ การจะดูแลรักษาคันนี้นะ ก็ อย่างแรกเลยที่ผมทำประจำก็โซ่ โซ่ต้องขัดนี้ครับผม ผมจะใช้เป็น น้ำมันอย่างแรกนะ ถ้าจะล้างโซ่ ผมจะใช้น้ำมัน ดีเซลนะครับผม หาเติมได้ตามปั๊มเลย เอาแกลลอนไปเติมนะ อย่าเอาขวด อย่าเอาขวดพลาสติกไปเติมนะ เขาไม่ให้นะ โดนไล่กลับบ้านนะครับ เออ แล้วก็ เติมเนี่ย เราผมตอนนั้นผมเติมมาสองลิตร ตอนนี้น้ำมันถูกด้วย ก็สามารถเอามาล้างโซ่ได้ มันจะขาวเลยนะ ฟันขาวเหมือนผมเลย ไม่ใช่แล้ว นะ นี่ โซ่ ล้าง ล้างเสร็จแล้วก็เราก็จะพอล้างเสร็จอย่างเงี้ย ก็ ปล่อยให้มันแห้งไว้ก่อนนะ หรือว่าใครจะแบบตั้ง stand แล้วก็ สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์หนึ่ง warm ให้มันน้ำกระเด็นออกจากโซ่หมดก็ได้นะ หรือว่าจะ ขับเล่น ขับเล่นก็ได้ให้น้ำมันกระเด็นออกจากโซ่ให้หมดนะ แล้วก็พอโซ่มันแห้งแล้วอ่ะ ก็กลับมา ฉีดจาระบีขาวให้โซ่นะครับผม ก็ฉีด
ฉีดยังไงอะ
ฉีดให้ทั่วเลย
Okay.
ฉีดยังไงอะ
ฉีดร่อง ร่องด้านในอ่ะ เออ อย่าอย่าไปฉีดตรงนี้นะ หลายคนแบบอาจจะสงสัยเนี่ยฉีดด้านหน้าโซ่อย่างเงี้ย เนี่ยด้านหน้าโซ่อย่างเงี้ย คือฉีดมันมันไม่ได้เป็นผลอะไรเลยนะ ต้องฉีดด้านในนะครับผม ให้มันโดนโอลิงของโซ่ นะ โซ่จะได้ หล่อลื่นนะครับผม
Okay.
จะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โซ่จะได้ไม่ไม่อะไร
ไม่อะไรอ่ะข้อไม่ตาย
เออ ไม่ข้อตาย โอ้คิดตั้งนาน ข้อจะได้ไม่ตายนะ แล้วก็โซ่จะใช้อยู่กับเราได้นานด้วย ถ้าเราดูแลบำรุงรักษานะครับผม แล้วก็เวลา ล้างรถอย่างเงี้ย ก็พยายาม ล้าง ล้างแล้วก็พยายามเช็ดน้ำออกให้หมดนะครับผม ตรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเช็ดไม่ถึงเช็ดออกไม่หมดก็
Okay.
ใช้เป็นโบ โบแบบเอาลมที่มันแรงๆครับ มาเป่าเป่าน้ำออกให้หมดนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้สนิมเนี่ยกินน็อตได้นะครับผม สนิมมันจะขึ้น เออ แล้วมันจะเป็นผลเสียนะครับผมต่อตัวรถ แล้วก็ เรื่อง การบำรุงรักษา ก็ประมาณนั้นนะครับผม เรื่องโซ่สำหรับโซ่อย่างเดียวนะ แล้วก็ ถ้ารถมันเลอะอย่างเงี้ยก็หมั่นล้างรถ แล้วก็คอท่อ คอท่อก็ต้องล้างด้วยนะ ไม่งั้นสนิมขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะเป็น
อันนี้ขึ้นว่าแหละ
เดี๋ยวจะเป็นแบบเพื่อนผมนะ แดงมาแต่ไกล อันนี้ก็
รถยังใหม่อยู่ไง
รถยังใหม่อยู่ยังไม่ค่อยขึ้นนะ แต่ว่าก็หมั่นล้างด้วย ไม่ใช่แบบล้างแต่ตัวรถนะ คอท่อไม่ล้าง ต้องล้างคอท่อด้วย แล้วก็เช็ดให้แห้งนะ อย่าไปแบบเปียกๆอย่างเงี้ยสตาร์ทโอ้เรียบร้อยนะ
Okay.
สนิมแดก นะครับผม ส่วนถ้าจะท่อเนี่ย เราจะเอาให้เงาอ่ะ ก็ควรใช้เป็นแบบน้ำยาขัด คอท่อ ขัดขัดเหล็กขัดสแตนเลสอย่างเงี้ย
Okay.
ผมจำไม่ได้แล้วผมใช้อะไรขัดเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นหลอดสีแดงๆนี่แหละ เพราะว่าพอขัดแล้วมันจะทำให้ท่อดูเงานะ ดูใหม่ มันจะไม่หมอง ไม่หมองเหมือนรถเพื่อนผม มันโคตรหมองเลย แล้วก็ มีเรื่อง การดูแลก็ประมาณนั้นครับผม แล้วก็ พยายาม พยายามอย่า เขาเรียกว่าไงอะ อย่าขับตกหลุมเยอะ ตกหลุมบ่อยนะ ซีลโช้คซึม ซีลโช้ครั่วอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย พยายามขับหลบหลุมนะ กระแทกบ่อยๆนี่ อาจจะเผลอๆอาจจะแม็กแตกเลยนะ กระแทกหลุมก็
Nope.
พยายามขับ
ทะเบียนไปไหนอะ
ทะเบียน อ้าว ชิบหายแล้วครับ
ทะเบียนไปไหนอะ
หายครับ ไม่ ไม่มีอะไรหรอก ผมถอดทิ้งนะครับ
ไม่ยอมใส่ ได้มาตั้งนานไม่ยอมใส่
ใช่ มันไม่เท่อะเราต้องถอดทิ้ง แล้วก็
วันนี้อยู่กับอะไรนะ
ฮะ
background
background
background คืออะไรอะ
สวยนะ background สวยนะผมว่า
สวยอ่ะ
สวยสวยสวยมากเลยแบบแสง
มีอีกถังหนึ่งนี่โอเคเลยนะ
หืม ก็เกินไปนะ ก็
มีของกินบ้างอ่ะหิวเปล่า
โอ้โห
ดูดิมีอะไรกิน
เออเราไปคุยดิครับเผื่อเจอแบบ
คุยดิมีอะไรกินอ่ะ
ไม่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 ผมไม่กินผม
ช่วงนี้
ผมอิ่มแล้ว
ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
เออต้องอยู่บ้านเนี่ยครับเนี่ยก็บ้านผมเองอ่ะ
รายได้ลดลงอันนี้บ้านใครนะ
ใช่รายได้ลดลงบ้านผมเองแถวเนี้ย
ใช่เหรอ
เออบ้านผมเนี่ยผมอยู่ตรงนี้แหละ เวลา
ลงจอดรถอยู่ไหน
ฮะ
ลงจอดรถ
ลงจอดรถนี่อยู่อยู่ตรงนี้
นู่นอีกสองคันนั้นค่ะ
เนี่ยอยู่อยู่ข้างในอ่ะ
สองคันนั้นรถค่ะรถคนใช้เหรอ
สองคัน อ๋อรถรถคนใช้ครับ
รถคนใช้ที่บ้าน
Okay.
ใช่รถคนใช้ คนใช้ขับ
รวยเกิน
ขับรถใช่
แล้วคันเนี้ย
คันนี้
คันเนี้ย
คันไหน
คันเนี้ย
โอ้โอ้คันนี้รถรถพ่อผม
คันเนี้ย สี่ห้าคันเนี้ย
เออรถพ่อผมเองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออจอดสี่ห้าคันเนี่ยบ้านผม แต่ผมนอนตรงถังขยะนะ
รวยเกิน
ก็คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็ยังไม่ได้รีวิวของแต่งนะคลิปหน้าจะ รีวิวของแต่งแต่มันมีไม่เยอะไม่อยากรีวิวเลย
Nope.
แต่ใครอยากให้รีวิวก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะรีวิวให้ ของแต่งก็ สองชิ้นเองมั้งตอนนี้
มีอะไรบ้างอะ
ไม่มีอะไรมีแค่ชิวกับท่อ ชิวท่อสองอย่างจริงๆนะของแต่งไม่มีอะไรแล้ว คือเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าทำเป็นเสียงท่อคลิปเสียงท่อเอออยากฟังเสียงท่อกันไหม กดไลค์เยอะๆนะคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากฟังไหมเดี๋ยว ทำให้คลิปเสียงท่อเดี๋ยวขอไปหาสถานที่คนไม่ค่อยมีก่อนเดี๋ยวโดนด่า คลิปนี้ก็กักไว้ก่อนเสียงท่อเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยฟังดูกันนะครับ
บ้านมึงใครจะด่าบ้านรวยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมีมีความเกรงใจคน
อ๋อ
Okay.
คนรอบข้างด้วยนะ เดี๋ยว
เกรงใจเกรงใจ
โดน โดนใส่เกียร์หมาไม่ได้
Nope.
ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับการดาวการดูแลรักษา ก็หมั่นเช็ครถเช็ครถอย่างเงี้ยก่อนจะเที่ยวก็เช็คว่าแบบ ตรงไหนไม่ดีอย่างเงี้ยแบบเช็คเบรกเช็คผ้าเบรก
Okay.
เช็คน้ำมันเครื่องเช็ค พวกน้ำยาหล่อเย็น ใช่ว่าแบบหายไปบ้างไหมอย่างเงี้ยเช็คไฟลงไฟเลี้ยวเช็ค คือเช็คให้หมดอะครับเช็ครถทางที่ดีเอาเข้าศูนย์ไปเลยเข้าศูนย์ไปเช็คเลย
ช่วงนี้หน้าร้อน ช่วงนี้หน้าร้อนเช็คยางบ่อยๆ
ทำไมอะครับทำไม
ใช่ไหม
เช็คเช็คยาง
ความร้อนไง
ความร้อนทำไมครับ
คุณไม่ได้เรียนมาคุณไม่รู้เหรอ
อ้าว ผมไม่ได้เรียนไง
มันจะทำให้ยางลมยางมันเราต้องขยันเติมบ่อย
อ๋อลมยางออกอะนะซึมอะนะ
ๆใช่ เวลาโดนแดดร้อน
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะผมลืมไปเลย ก็เช็คลมยางด้วย ว่าแบบคนเติมเท่าไหร่นะ
ๆเราเติมเท่าไหร่
ฮะ
ซี บี อาร์ เติมเท่าไหร่
ซี บี อาร์ เติมผมเติมตามเนี้ยตามป้าย
นี่
เขามีบอกอยู่อ่ะ
มีป้ายบอก
ใช่ข้างหน้า สามหก หลังสี่สิบสอง ประมาณนั้นอะ ใช่หน้าสามหกหลังสี่สองเติมตามนี้เลย
Okay.
ถ้าน้อยกว่านี้ก็มันแล้วแต่คนใช้ด้วยแต่ผมเติมตามนี้ตลอด แล้วก็ ไม่มีแล้ว การดูแลรถรักษารถ ก็ถ้าอยากให้อยู่นานๆก็ทำตามที่ผมบอกอะ
Okay.
หรือใคร ถ้าผมบอกไม่หมดก็คอมเมนต์มาได้ว่าแบบผมอาจจะยังดูแลไม่ทั่วถึงนะก็คอมเมนต์มาบอกได้ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยว ฝากกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กด subscribe คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน
Okay.
นะครับผมกดไลค์เยอะๆนะกดติดตามเยอะๆ เดี๋ยวถ้าถึงพันคนเดี๋ยวมีฉลองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย